Oj, oj. Ja. Titta, det, det är sol med den. Jag tar film. Titta, solen. Ja, det var vi inte igår. Ingen sol. Nej. Det var bara regn och snö, regn och snö. Nej, jag gick hem igår, det komma. แม่เสนอโอเคเล่บงบลันดาแม่อีดลีตเต้นโอเคขั้นแม่แม่เล่งอย่ายิกแม,ม่ลั่นแด้ได้มัดแน่นขงข้อมาแฮมตายอ๋อยาส่วเอ,อ,เอ,อว่าปล่อย่าเัวว่าเล่งอกเสนอบลันดาอันสอดอ่ะย่าส่วอ,อว่าปลอยได้ดู ดูแต so yes ah. <laughs> oh ่งการแม่ย่อยอินแต่ยิกแห่แม่โซมิเกขั้นเยอะส์อ๋อฮะปิด้าแน่กลัวแม่อูแต่อูแต่พัวแวกไดดละได้เยดตะฟินนะทุยอ Det här lägenheten, det, det går fort. Är det, du har. Ja. det, det kanske har någon bo bor i det? Uh, nej, det är inte inflyttat än. Okej, okay. det är jättefint. Uh, det är här uh, seniorboende, så uh, jag tror det är 60-65 man måste vara för att flytta in dit. Ah, uh, som uh, pank är uh, pensionen. อ๋อแม่วาสติณาเดคมาสตุลลามีอะไรดูเดย์ยอยอเัวเดออุดเตนดอมเยาลาแฮมอกโซเดอันนาเวกอุดเตเดเดหอแฮมเดคมาสตุลลาวาสติณาเซนนั่นะ täng av vägen då Va? Vad gör là? Jag måste tanka. Okay. Mm. Mm. Den är så stor bilen. Ja. Oh. Oh. jag väntar här. Ja, det kan <laughs> มันาเสียฟิล์มมาฟิลนนะฟิล์มทิ่ตาฟิล์นลลนาแม่สตอนอมาเติมน้ำมันจะไปเฮตุงานข้างนอกเหมือนในเฮตุงานแล้วในเมืองเราจะออกข้างนอกกันวอสเตียนาได้จันี่เด้อวอสเตียนารถบริษัท โมเฮงานขึ้กันเติมน้ำมันชั่วโมงก็เลยอันนี่ลานค่ะโมเฮงานเติมน้ำมันพามาชมบรรยากาศเมืองในแดดออกมาว่านทั้งฝนทั้งลมทั้งฝนทั้งหิมะปะปนกันามาเบิ่งนน้ำกัน สิพาไปเบิ่งน้ำทางจะไปจบชิปน้ำทางด้วยจ้ะเด้อหมู่เห็ดงานจะเป็นคนขับรถมันเนี่ยมาแลนงานน้ำเขาม้นเนี่ยแล้วก็จะกลับมางานประจำของเจ้าของอีก เราต้องสักที่คอนทอเรตว่ากันคอนทอเรตครั้งนี้จะทันกันไม่ไม่คิดจะทันกันโอเคหอยงาแพงงาอีกคุดเต้นด้วย <laughs> Köpa strilmedel på det här kortet. Aha. Okay. Jag väl till kontoret ja. och frågar hur jag ska tanka.